สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน อยู่บ้านสมัครงาน พูดดังไม่ได้นะคะ คุณผู้ชายนอน คุณผู้ชายพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว สมัครงานที่บ้านนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไลฟ์นิดหนึ่งนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ไลฟ์คลายเครียดนิดหนึ่งนะคะ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย อยู่บ้านสมัครงานค่ะ มาแล้วสองท่าน จะรีบหนีไปไหนคะ ทักทาย อยู่บ้านสมัครงานชีวิตคนเมืองหนาว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ฟังเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว สมัครงาน สมัครงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสมัครงานเสร็จแล้วเราก็มาผ่อนคลาย ชมนกชมไม้ ชีวิตเมืองหนาวนะคะ หนาวหนาว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พูดดัง เดี๋ยวคุณผู้ชายตื่นนะคะ วาย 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 อยู่ที่นี่ก็ต้องสมัครงานที่เว็บไซต์นะคะ อยู่บ้านสมัครงาน ขอบคุณ 10 ท่านนะคะ ที่เข้ามาขณะนี้เนาะ ชีวิตเมืองหนาวนะคะ อยู่บ้านสมัครงานวนไป มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล Welcome Welcome 13 ท่านแล้วนะคะ Welcome Welcome to Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณตาพรแฟมิลี่ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะกำลังใจเนาะ 18 ท่านนะคะ มาพร้อมกับ 18 ท่าน สอบก็ไม่ผ่านงานก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็สู้ๆ ชมนกชมไม้แก้เหงาไปค่ะ ไปละ ตัวหนึ่งไปตัวใหม่มา สบายดีนะคะ สบายดีนะ 20 ท่านมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณตาพร แฟมิลี่ นกน้อย นกน้อยเมืองหนาว ชีวิตคนเมืองหนาวทั้งนกทั้งคน หิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ หนาวหนาวแหละวันนี้ มาแล้วมาแล้ว หนาวหนาวหนาวนะคะ ชีวิต มาแล้ว 22 ท่านนะคะ อยู่บ้านสมัครงานวนไปค่ะ นก สวัสดีค่ะ คุณตาพรแฟมิลี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าอยู่ที่นี่ถ้าสมัครงานก็จะเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเข้าเนาะ จะเข้าสมัครงานนะคะ ก็ต้องเข้า ก็จะเข้าอันนี้นะคะ เข้าอันนี้เสร็จแล้วก็เราก็เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ต้องไป logga in นะคะ logga in นี่แหละ 32 ท่านนะคะ มันจะเป็นภาษาสวีเดนนะคะ ก็มันต้องเข้าอันนี้เนาะ มันก็จะเข้าอันนี้นะ แล้วก็กรอก ส่วนสรัญญาสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยไปขึ้นไลฟ์นี่เลยค่ะ แล้วก็กรอกลงไปนะคะ แต่ว่า แล้วก็เราก็จะไปเลือกงานเนาะ อันนี้ 32 ท่านนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะ ขอบพระคุณนะคะ หมายถึงแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องเข้าอันนี้น่าจะได้นะคะ เมนู นี่นะคะ เมนูเนาะ นี่เนาะ เมนู เราก็เข้าไป เราก็จะไปเขียน อันนี้ทั่วๆไปนะคะ สรัญญาอยู่โนร์บอตเตันเนาะ ก็จะเข้าไปโนร์บอตเตันนะคะ นี่ แล้วก็ทั่วทั้งภาคเหนือนะคะ ทุกภาคเหนือเนาะ ก็จะมีงานประมาณนี้นะคะ มีงาน1,000 กว่าเนาะ เอาเฉพาะทางนะคะ สรัญญาก็จะสมัครเฉพาะ อันนี้เนาะสมัครเฉพาะ รถ10 ล้อนะคะ สรุปแล้ว เฉพาะรถ10 ล้อก็จะมีงานประมาณ แป๊บหนึ่งค่ะ มี34ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้อย่างนี้สรัญญาก็ได้สมัครไปแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ตรงกับที่ต้องการเนาะ ก็อย่างนี้นะคะ <laughs> เขาเรียกให้อยู่บ้านสมัครงานเนาะที่นี่นะคะ เราไปชมกันต่อ ไปชมนกกันต่อนะคะขอบพระคุณคุณ ตาพรแฟมิลี่นะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ อ๋อ เสียง ดวงตา น้อยนะคะชาวโลก ช่วยมาดันๆหน่อยค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้หน่อย ขอกำลังใจหน่อย ขอบพระคุณหนึ่งเลิฟเลิฟแรกนะคะ ปีนี้หวังว่าจะได้งานนะคะ เมื่อวานนี้ก็เขาปิดรับสมัคร
Oh my God.
สวัสดีค่ะคุณบุญเกิดใจดี FC นกเป็ดน้อยออฟฟิศนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้โชว์การสมัครงานไปแล้วนะคะเมื่อกี้นี้เนาะ นกก็ดีใจนะคะ ได้อาหารเนาะ มีอาหารให้เลือกมากมายนะคะ วันนี้ ขอบพระคุณสติกเกอร์รัวๆมานะคะ คุณบุญเกิดใจดี ลืมนะคะ คุณตาพรแฟมิลี่กลับมาใหม่ได้ไหมคะ คือใส่ประแจให้เนาะ โอ้ย นู่นนู่นนู่นนก นกตะขาบ คุณตาพรแฟมิลี่กลับมาใหม่ก็ได้นะคะ ใส่ลืมนะคะ ใส่ประแจให้เมื่อกี้นี้เนาะ แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ วันหน้าเนาะ ขอบพระคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจนะคะ มือสั่นกระดอกกระแดก ดวงตาช่วงนี้ช่างเงียบเหงาเนาะ <laughs> ช่วงนี้เงียบเหงานะคะ ดวงตา ขอบพระคุณคุณบุญเกิดใจดี นู่นไปนู่นแล้วนก นกอันนี้ก็ บลูมเมส พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you, thank you, see you again. ขอบพระคุณคุณตาพร Family คุณบุญเกิดใจดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย